CHiPs หนังปี 2017 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจอนเบเกอร์นายตำรวจจบใหม่ต้องมาร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ FBI ฝีมือดี ที่มีความเกรียนอยู่เต็มเปี่ยม ในการปฏิบัติภารกิจพิเศษ เพื่อหาคนในเครื่องแบบที่ยักยอกเงินกว่า 14 ล้านดอลลาร์ โดยที่มีอนาคตของแต่ละคนเป็นเดิมพัน เลยทำให้พวกเขาต้องร่วมมือกัน เปลี่ยนภารกิจแสนง่าย ให้กลายเป็นงานยากระดับมหากาฬความโหด ความมันและความฮาของหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ถ้ากดไลค์กด Subscribe แล้ว วันนี้ปั๊กสตูดิโอจะมาสปอยให้ฟังครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่ตื่นนอนในตอนตี 5ซึ่งเขาก็มีชื่อว่ากัสติโลเจ้าหน้าที่ FBI ฝีมือดี และตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่กำลังนอนอยู่ พอเขาตื่นขึ้น เขาก็พยายามลุกจากเตียง ซึ่งชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจอนเบเกอร์ที่กำลังลุกไปอาบน้ำส่วนด้านกัสติโลก็กำลังทำอาหารเช้า ก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะรีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อออกไปทำงานกัน และก่อนไปทำงานกัตติโลก็ได้มาจุ๊บหลังสาวสวยที่กำลังนอนหลับอยู่ ซึ่งเธอก็คือแอนแฟนสาวของเขา ส่วนทางด้านจอนพอคุยโทรศัพท์กับแฟนสาวเสร็จ เขาก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ออกไปสอบทันที ส่วนทางด้านกัตติโลก็รีบขับรถออกไปเช่นกัน และตอนนั้นขณะที่เขาหันไปเห็นก้นผู้หญิง ไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้น และตอนนั้นก็มีโจรถือกระเป๋าที่ขโมยมาปีนขึ้นมาบนรถเขา ก่อนที่เขาจะขับออกไป และไม่นานตำรวจก็ได้ขับรถตามพวกเขามา พอขับหลบตำรวจมาได้ เขาก็ได้จอดรถและให้โจรพวกนั้นวางปืนลง แต่ตำรวจเนี่ยก็ตามมาทันนะครับ กัตติโลเลยขับรถหนีตำรวจอีกครั้ง โดยการพาพวกโจรมาที่ท่าเรือ และย้ายของขึ้นรถอีกคัน พร้อมทำลายหลักฐานรถคันนั้นทิ้งไป และโจรพวกนั้นก็ได้บอกให้กัตติโลขับรถออกไป ก่อนที่กัตติโลนั้นจะได้เรียกพวกของเขามา และบอกกับพวกโจรไปว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่เลยทำให้พวกโจรหนีไม่ทันและโดนจับไป และตอนนั้นกัตติโลก็ลงมาจากรถและยิงไปที่เพื่อนเขาที่กำลังจับโจรพวกนั้น จนทำให้โดนทั้งสองคน แต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก กัตติโลที่เห็นแบบนั้น เขาจึงได้ปลอบใจโจรคนนั้น โดยการเอารูปเมียเขาที่เปลือยอยู่ให้ดู ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้แยกพวกเขาทั้งสองออกจากกัน ส่วนทางด้านจอนตอนนี้ เขาก็กำลังทำบททดสอบอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจอนนั้นจะไม่ถนัดสักด้านเลย พอถึงบททดสอบที่ 3 เขาก็ได้ต่อยเพื่อนจนสลบไป และพอถึงบททดสอบที่ 4 ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จอนจะถนัดเป็นอย่างมาก ซึ่งครูฝึกเกลก็บอกกับจอนว่าจอนได้คะแนนในการทดสอบต่ำกว่าเกณฑ์ และมันก็ทำให้เรารู้ว่าจอนนั้นเคยผ่าตัดมาแล้ว 13 ครั้ง ครูฝึกเกลที่เห็นจอนเคยผ่านการผ่าตัดมาก่อน เธอเลยถามจอนไปว่าทำไมจอนถึงอยากมาเป็นตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนีย จอนเลยบอกกับครูฝึกไปว่าภรรยาอยากหย่ากับเขาเพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์มาหลายปี เลยทำให้ชีวิตคู่แย่ลงเรื่อยๆ เกลเลยบอกกับจอนไปว่าเธอก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน และเกลก็ยังถามจอนอีกว่าการที่จอนได้เป็นตำรวจทางหลวงมันจะช่วยจอนได้ยังไง จอห์นเลยบอกไปว่าตอนนี้ชีวิตคู่เขามีปัญหามากเขาเลยอยากเป็นตำรวจเหมือนกับพ่อของภรรยาพอมันอาจจะทำให้ชีวิตคู่เขาดีขึ้นครูฝึกเกลที่เห็นแบบนั้นเธอเลยให้จอห์นเรียนจบแต่ว่าจอห์นเนี่ยก็ต้องทำคะแนนด้านใดด้านหนึ่งให้ดีนะครับถึงจะเรียนจบได้และตอนนี้ก็มีคนร้ายขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้เอาระเบิดไปติดท้ายรถก่อนจะเดินเข้ามาถามว่าแน่ใจใช่ไหมว่าถ้าระเบิดแล้วผู้หญิงที่อยู่ในรถคันหลังจะไม่ตายแต่อีกคนมันก็เมาแทบไม่ได้สติชายคนที่ถามเลยเดินไปลากผู้หญิงคนนั้นลงมาจากรถเมื่อรถคันถัดไปเห็นเขาก็รีบเปิดประตูและออกจากรถเหมือนกันก่อนที่พวกนั้นจะทำการกดระเบิดขึ้นพอทางตำรวจทราบเรื่องก็ได้ไปที่จุดเกิดเหตุพวกนั้นเลยรีบซิ่งรถหนีออกไปและเหลือคนร้ายอีกคนหนึ่งไว้ซึ่งคนร้ายคนนั้นก็ได้จับคนขับรถที่เขาเอาระเบิดไปติดตั้งไว้ซึ่งคนร้ายคนนั้นก็ถามถึงคนที่มีชื่อว่าทีเจเนื่องจากว่าคนขับรถกับทีเจนั้นได้ช่วยกันแอบเอาเงินไปจากพวกเขา200,000และคนร้ายคนนั้นก็ได้ยิงปืนไปใส่ฮอของตำรวจที่บินอยู่ด้านบนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทีเจที่พวกคนร้ายขอให้ร่วมมือด้วยก่อนนี้คนร้ายด้านล่างจะขู่เขาจนทำให้ทีเจนั้นกระโดดลงมาจากฮอและตายในที่สุดและคนร้ายคนนั้นก็บอกให้คนขับรถหาเงินมาคืนเขาภายใน2อาทิตย์ไม่งั้นมันจะตามมาฆ่าเขาอีกคนส่วนทางด้านกาติโลตอนนี้เขาก็ได้ขับรถมาที่สำนักงาน FBI พอลิฟเปิดกาติโลก็เจอกับเพื่อนที่เขายิงก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะด่ากันไปมาจนทำให้ทะเลาะกันซึ่งปีเตอร์สันที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้เข้ามาห้ามทั้งคู่ไว้หลังจากแยกย้ายกันแล้วกาติโลก็เดินออกมากับปีเตอร์สันซึ่งปีเตอร์สันก็อยากให้กาติโลช่วยเรื่องที่นักบินโดดลงมาซึ่งนั่นก็คือทีเจและปีเตอร์สันก็เล่ารายละเอียดให้กาติโลฟังและบอกว่ากัตติโลนั้นต้องปลอมตัวเข้าไปในหน่วยตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามาในห้องทำงานและคุยกันเรื่องรูปในโทรศัพท์ของกัตติโลที่มีรูปเปลือยของเขาและผู้หญิงอยู่ซึ่งปีเตอร์สันก็บอกว่าเขาไม่อยากเสียเจ้าหน้าที่ดีๆไปซึ่งกัตติโลก็ได้ขอโทษกับเรื่องนี้ไปนะครับก่อนที่จะคุยกันเรื่องที่ให้กัตติโลนั้นปลอมตัวเข้าไปในหน่วยว่าเขาต้องปลอมตัวและใช้ชื่อเป็นฟรานซิสเลเวลลินพอนเชเลโลซึ่งชื่อเนี่ยมันก็ยาวมากนะครับกัตติโลเลยอยากเปลี่ยนแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าปีเตอร์สันได้ใส่ลงไปในประวัติแล้วและในการปลอมตัวเข้าไปสืบในหน่วยตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียกัตติโลก็ได้จับคู่กับจอห์นเบเกอร์ตำรวจมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยเพื่อความสมจริงนะครับและพอเข้าไปในหน่วยกัตติโลก็ได้ใช้ชื่อว่าพอนและเขาก็ได้เจอกับจอห์นก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะทำความรู้จักกันและขณะที่จอห์นที่ใส่กางเกงในตัวเดียวจะเข้าไปกอดทักทายพอนพอนก็ได้ผลักเขาออกมาพอเห็นว่าจอห์นนั้นใส่แค่กางเกงในตัวเดียวซึ่งนั่นก็ทำให้จอห์นคิดว่าพอนเป็นเกย์นะครับและนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ดูจะไม่ค่อยถูกคอกันสักเท่าไหร่นักและหนังก็ได้ตัดไปที่แพนด้าโปรดิวก็ได้มีชายสองคนที่กำลังคุยกันเรื่องรูปภาพราคา14 ล้านส่วนทางด้านพอนกับจอห์นตอนนี้เขาก็แนะนำตัวกับคนอื่นที่นี่และพวกเขาก็เดินออกมากับเพื่อนร่วมงานคนอื่นสักพักเสียงโทรศัพท์ของพอนก็ดังขึ้นเขาจึงออกไปรับซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็คือแฟนสาวของเขานะครับส่วนทางด้านจอห์นตอนนี้ เขาก็มาคุยกับสาวที่ร่วมงานอยู่ ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าเอวาเปเรสและจอห์นเนี่ยก็คิดว่าเอวาชอบเขานะครับแต่ที่จริงแล้วเอวาเนี่ยไม่ได้สนใจจอห์นเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าจอห์นแก่แล้ว จากนั้นพอนก็มาหาสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น พร้อมกับถามเธอว่าได้ยินชื่ออะไรไหม เธอเลยบอกว่าเธอได้ยินว่า LT ก่อนที่พอนจะถามเกี่ยวกับนักบินไปว่าเขาโดนผลักลงมาหรือเปล่า แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเธอนั้นเห็นแค่ตอนถึงพื้นแล้ว ซึ่งจอห์นที่มาด้วยก็ได้เขียนใบสั่งให้กับเธอไป เนื่องจากว่ารถของเธอไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน แต่พอนก็บอกว่านี่มันเป็นรถใหม่ เรียกได้ว่าจอห์นเนี่ยโคตรมึนนะครับ จากนั้นพอนและเพื่อนก็ได้มานั่งกินกาแฟกัน โดยที่จอห์นอยู่ด้านนอก ซึ่งแพริสที่เห็นจอห์นเขาก็ถามพอนไปว่าคู่หูของนายไหวไหม เนื่องจากว่าจอห์นนั้นทำตัวมึนตลอด และขณะที่กำลังคุยกัน พวกเขาก็หันมาเห็นรถยนต์คันหนึ่งที่ถอยมาชนมอเตอร์ไซค์ของจอห์นซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาหัวเราะกันออกมายกใหญ่นะครับที่เห็นแบบนั้น หลังจากกินกาแฟเสร็จพอนก็เดินออกไปคุยโทรศัพท์กับหัวหน้าพร้อมบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเละเทะมากก่อนที่เขาจะได้ขอที่อยู่จุดที่นักบินกระโดดลงมา และขอประวัติคนที่ชื่อบ๊อบลินไป หลังจากที่คุยกันเสร็จทั้งคู่ก็ได้ขับรถมาที่บ้านใครสักคนหนึ่ง ซึ่งจอห์นก็ถามพอนไปว่าเราคือหน่วยตระเวนทางหลวงทำไมไม่ไปอยู่บนทางหลวงพอนเลยบอกไปว่าเขาจะไปทำความเคารพหมายของเจ้าหน้าที่ และก็ให้จอห์นรออยู่ที่นี่ แต่ว่าจอห์นเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับและจะเข้าไปด้วย ซึ่งพวกเขาก็ได้เข้าไปในบ้านของสาวคนหนึ่ง ที่เป็นแฟนของทีเจเพื่อมาแสดงความเสียใจเรื่องของทีเจนะครับก่อนที่พรจะถามกับเธอไปว่าทีเจมีปัญหาซึมเศร้าหรือไม่ ซึ่งเธอก็ตอบว่าไม่มีเพราะเธอกับเขามีความสุขดี และพรก็ยังถามอีกว่าทีเจติดเงินใครไหม แต่สาวคนนั้นก็ตอบว่าไม่มีเหมือนเดิมเพราะพวกเขามีเงินเก็บและไม่ได้เป็นหนี้ใคร และตอนนั้นจอนที่ไม่ได้ทำอะไร เขาก็ได้ขอตัวออกไปข้างนอก ส่วนพรก็ถามเธอต่ออีกว่าทีเจทำงานกับแพริสเขามีความสุขไหม แต่เธอก็บอกว่าตอนนี้เธอมีนัดและเธอต้องไปเตรียมตัวแล้ว ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้แยกย้ายกันไป ซึ่งจอห์นก็ถามพรว่าคู่หูเขาตายไปนานแค่ไหน พรเลยตอบว่า1 เดือน ซึ่งจอห์นเนี่ยก็คิดว่าแปลกเพราะเธอทำใจได้แล้ว พรเลยถามจอห์นต่อไปว่าทำไมถึงคิดว่าเธอทำใจได้ จอห์นเลยบอกว่าตอนนี้เขาเข้าไปในบ้านตอนนั้น มันไม่มีของเขาในบ้านเลย ไม่มีแม้กระทั่งภาพหรืออุปกรณ์ตกปลาและนักบินแบบนั้นจะไม่มีโต๊ะนั่งพร้อมเครื่องมือรวมไปถึงเซฟปืนได้อย่างไร และไม่ว่าจอห์นจะคิดยังไง เรื่องนี้มันก็แปลกอยู่ดี และเขาก็ได้บอกกับพรว่าเขาต้องไปที่ร้านอาบีที่อยู่เนินเขาก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะขับรถกันออกไป ซึ่งนั่นก็ทำให้พรคิดและโทรไปถามลอตเพื่อให้เธอช่วยดูว่าทีเจมีบ้านหลังอื่นอีกไหม ก่อนที่แพริสจะขับรถผ่านมาและถามว่าทำไมพรถึงมาอยู่ที่บ้านคู่หูเขา พรเลยเล่นไปตามน้ำว่าเขานั้นมาแสดงความเสียใจ ก่อนที่แพริสจะขับรถออกไป และพอนก็ถามจอห์นไปว่าก่อนจะเขียนใบสั่งจำได้ไหมว่านี่คือเสียงรถอะไรพร้อมกับเปิดเสียงรถของคนร้ายในวันนั้นให้จอห์นฟังเมื่อจอห์นได้ฟังเขาก็ตอบได้ทันทีนะครับก่อนที่พวกเขาจะขับรถกันออกไปแต่ว่าตอนนั้นมันก็ได้มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วและปาดหน้าพวกเขาจอห์นเลยรีบขับรถตามรถคันนั้นไปพร้อมกับเรียกตำรวจให้ตามรถคันนั้นไปด้วยแต่พอไปถึงชายคนนั้นก็ได้เปิดการ์ดสีทองให้จอห์นดูแต่ว่าจอห์นเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการ์ดนั้นเขาเลยหยิบปืนออกมาขอตรวจใบขับขี่ขอตรวจทะเบียนรถและให้ชายคนนั้นเบาเพลงซึ่งพอนที่ขับรถตามมาก็ได้บอกให้จอห์นหยุดนะครับจนทำให้พวกเขาทะเลาะกันก่อนที่ชายคนนั้นจะบอกทั้งคู่ว่าเขาบริจาคเป็นหมื่นเพื่อป้ายนี้รู้ไหมว่าเขาใหญ่แค่ไหนพอตำรวจมาถึงพอนก็เดินถือตานั้นมาให้ตำรวจหญิงคนหนึ่งดูและเธอก็บอกว่านี่คือผู้บริจาคป้ายทองก่อนที่พวกเขาจะได้ปล่อยตัวชายคนนั้นไปจากนั้นพอนก็ได้มาที่บริษัทที่LTทำงานและตอนนั้นพอนก็เจอกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอันเลนเพื่อนของเขาซึ่งอันเลนก็ถามพอนไปว่ามาที่นี่ทำไมพร้อมกับบอกให้พอนออกไปแต่ว่าพอนเนี่ยก็พยายามถามว่าที่นี่มีคนชื่อ LT ไหมเพราะว่าพยานในวันนั้นบอกว่าได้ยินชื่อนี้แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าบอตันหายไปแล้วก่อนที่อันเลนจะไล่ให้พอนกลับไปและหนังก็ตัดไปที่คูเปอร์และเลที่กำลังดูประวัติของพอนว่าเป็นตำรวจจริงๆแต่เลเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่สนนะครับและบอกว่าคนของเขาเห็นพอนอยู่ที่บริษัทรถหุ้มเกราะก่อนที่เลนั้นจะถามถึงจอนไปคูเปอร์เลยบอกไปว่าจอนนั้นไม่ใช่ FBI แน่เพราะว่าจอนเคยแข่งรถมาหลายปีก่อนก่อนที่พวกเขานั้นจะพูดถึงรูปรูปหนึ่งว่ามันมีราคาถึง14ล้านดอลลาร์และเลก็ได้สั่งให้คูเปอร์หาชื่อคนที่มีชื่อว่าบ๊อบลินที่เป็นคนเอเชียมาให้เขาด้วยส่วนทางด้านจอนเขาก็ได้มาหาเมียเขาที่มีชื่อว่าคาเรนที่กำลังสอนว่ายน้ำอยู่ซึ่งจอนก็ได้ใส่ชุดตำรวจทางหลวงมาให้เธอดูซึ่งเธอก็บอกว่ามันเท่ดีนะครับแต่ว่าชายคนหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่ก็ถามจอนไปว่าเป็นพนักงานส่งของหรอซึ่งจอนที่โดนทักแบบนั้นเขาเลยตอบไปว่าเขาเป็นตำรวจก่อนที่เขาจะเดินไปหาเบอร์เกอร์กินและตอนนั้นพอนก็เดินเข้ามาคุยด้วยซึ่งจอนได้เห็นพอนไปเข้าห้องน้ำบ่อยเขาก็ถามพอนไปว่าทำไมถึงเข้าห้องน้ำบ่อยจังแต่ก็ดูเหมือนว่าพอนเนี่ยจะไม่พอใจนะครับก่อนจะขึ้นรถและขับออกไปและตอนอยู่บนถนนก็ทำให้จอนนึกอะไรขึ้นได้เขาเลยถามพอนไปว่าพอนไปช่วยตัวเองในห้องน้ำบ่อยขนาดนั้นเลยหรอและสักพักตอนนั้นรถหุ้มเกราะก็โดนยกล้อหลังและโดนคนร้ายเข้ามาติดระเบิดและระเบิดอีกครั้งตำรวจที่ทราบเรื่องก็ได้มาที่จุดเกิดเหตุทันทีคนร้ายได้เห็นตำรวจมามันก็เปิดฉากยิงใส่ตำรวจไปซึ่งมันก็ทำให้คนที่อยู่ในรถตกใจมากและพวกคนร้ายมันก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์หนีไปส่วนทางด้านพอนตอนนั้นเขาก็รถล้มข้างทางนะครับและเขาก็พยายามขอให้จอนช่วยแต่ว่าตอนนั้นก็มีคนแจ้งเข้ามาว่ามีเหตุเกิดขึ้นจอนเลยรีบขับรถไปที่จุดเกิดเหตุโดยที่ไม่ได้ช่วยพอนพอจอนเห็นรถคนร้ายเขาก็รีบขับตามไป เลยทำให้พอนและจอนต้องขับรถขึ้นเขาเพื่อตามไล่ล่าคนร้ายไป แต่ว่าจอนเนี่ยก็สามารถขับขึ้นเขาได้สบายนะครับเพราะว่าเขาเคยแข่งรถมาก่อน ส่วนทางด้านพอนนั้นก็ล้มเหมือนเดิม แต่ก็โชคดีที่มีรถของตำรวจมาช่วย และทางข้างหน้าก็มีสวนสนุกอยู่นะครับแต่ตำรวจที่ไล่ตามจับคนร้ายก็ชนจนเครื่องเล่นพังทั้งหมด จนจอนสามารถตามคนร้ายทัน และเขาก็บอกให้พวกนั้นหยุดและหมอบลง แต่พวกมันก็ไม่หยุดนะครับจอนเลยยิงใส่รถพวกมันไป แต่ก็ไม่โดน จนพวกมันสามารถขับหนีไปได้ ซึ่งตอนที่พวกคนร้ายไประเบิดรถหุ้มเกราะนั้น พวกมันก็ได้เอากระเป๋าใบหนึ่งไป ซึ่งในกระเป๋าใบนั้นก็น่าจะเป็นเงินหรือเป็นรูปที่มีราคา 14 ล้านดอลลาร์ ส่วนทางด้านจอนที่คว้ารถมาได้ เขาก็ได้รีบซิ่งตามไป และตอนนี้ทางคนร้ายที่หนีมาก็มีพอนดักรออยู่นะครับพอนเลยบอกให้พวกคนร้ายหยุด แต่พวกมันก็ไม่ยอมหยุดเหมือนเดิม ก่อนที่พวกนั้นจะขับหายเข้าไปใต้สะพาน ซึ่งจอนและพอนก็ได้จอดรถเพื่อดักรอพวกนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่ารถบรรทุกกำลังจะพุ่งมาชนพอน แต่ก็โชคดีที่จอนกระโดดพุ่งไปใส่พอนเลยทำให้ทั้งคู่นั้นไม่เป็นอะไร ก่อนที่รถบรรทุกคันนั้นจะเกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งจอนที่กระโดดไปช่วยพอนเขาก็จัดการต่อยพอนเพื่อแก้แค้นเรื่องที่พอนนั้นเคยเตะขาเขา หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สงบลง พวกเขาก็ได้ขับรถกันออกไป และตอนนี้ก็มีสาวทักมาหาพอนว่าเธออยากมีอะไรด้วย แต่พอนก็บอกไปว่าเอาไว้ก่อน และตอนนี้ฝนก็กำลังตกลงมา โดยจอนนั้นเขาก็นอนอยู่ที่เตียงนะครับ และเขาก็กำลังหยิบยามากิน แต่ดูเหมือนว่ายาเนี่ยมันจะหมด และฝนที่ตกลงมา มันก็ทำให้จอนลุกขึ้นไม่ได้ เขาเลยตะโกนเรียกหาคารินแฟนเขา แต่ว่าเธอก็กำลังกินอาหารกับชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเธอก็คิดว่าจอนนั้นเรียกร้องความสนใจ ก่อนที่เธอจะจูบกับหนุ่มคนนั้นก่อนไป ส่วนทางด้านจอนเขาก็พยายามลงมาจากเตียง แต่ว่าเขาก็ลงมานอนกองอยู่กับพื้นด้านล่าง เขาเลยโทรไปหาเอวาเพื่อให้เธอนั้นมาพาเขาไปอาบน้ำแต่ว่าเอวาเนี่ยก็ไม่มานะครับเพราะเธอรู้ว่าตอนนี้จอนไม่ได้ใส่เสื้อผ้า และขณะที่พอนกำลังคุยเรื่อง LT และ TJ อยู่ จอนก็โทรมาหาเขา และให้พอนเอากระเป๋ายามาให้เขา พร้อมกับบอกอีกว่าให้พอนอุ้มเขาไปที่อ่างน้ำด้วย ซึ่งตอนแรกพอนก็ไม่ยอมนะครับเพราะตอนนี้จอนกำลังเปลือยอยู่ จอนเลยอ้างเรื่องที่เขาได้ช่วยชีวิตพอนเอาไว้ เลยทำให้พอนต้องยอมออกมาช่วยจอนและใช้ผ้าปิดไว้ระหว่างที่อุ้มจอนแต่เขากระดันเหยียบผ้าหลุดและสะดุดล้ม จนทำให้จอนนั้นกระเด็นลงไปลงอ่างน้ำพอดี แต่ช่วงล้มงวงช้างของจอนกับริมฝีปากของพอนมันก็ทักทายกันเล็กน้อยนะครับจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยหัวเราะออกมา และพอนก็ได้บอกว่าจอนเป็นคนที่สองที่ช่วยชีวิตเขาไว้ จอนเลยถามไปว่าใครคือคนแรกพอนก็บอกว่าคู่หูเก่าเขา และพอนก็ได้บอกความจริงกับจอนไปว่าเขานั้นเป็นเจ้าหน้าที่ FBI ซึ่งมันก็ทำให้จอนที่รู้ความจริงตกใจมากนะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะมาที่บ้านอีกหลังของทีเจแต่พอเมียของทีเจเปิดประตูออกมาเห็นพวกเขา เธอก็บอกว่าเธอไม่ว่างก่อนจะปิดประตูไป แต่สุดท้ายเธอก็ยอมเปิดประตูให้นะครับและทั้งคู่ก็บอกว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับทีเจ และตอนนั้นแพริสก็กระโดดลงมาใส่พอนจนทำให้รูปแตก ซึ่งจอห์นเองเขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ระหว่างที่แพริสและพอนสู้กัน มันก็ทำให้บ้านของทีเจพังนะครับ และเมื่อจอห์นลุกได้ เขาก็เอารูปที่ผนังฟาดไปที่แพริสแต่ว่าพอนก็พยายามบอกให้จอห์นพอ ซึ่งเมียของทีเจที่เห็นเหตุการณ์อยู่นั้น เธอก็ถามทุกคนว่าเป็นบ้าอะไร ก่อนที่พอนจะถามถึงทีเจและบอตันไป แต่แพริสก็ตอบว่าเขาไม่รู้อะไรเลย และจอห์นก็ถามแพริสไปว่าแพริสเป็นเพื่อนกับ LT ไหม ซึ่งแพริสก็งงนะครับว่าเป็นใคร ก่อนจะถามไปว่าหมายถึงผู้พันสักคนที่ชื่อ LT ใช่ไหม ก่อนที่พวกเขาจะไปหาชื่อผู้พันกันต่อนะครับ จากนั้นจอห์นและพอนก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมา จนพวกเขามาเจอกับคนร้ายคนหนึ่งที่ยิงมาใส่พวกเขา ก่อนที่จอห์นนั้นจะเข้ามาช่วยคาเรนแฟนสาวของเขา และพากันหนีออกไป แต่คนร้ายมันก็ยิงมาที่ประตู จนทำให้โดนมือของพอนจนนิ้วขาดไป จอห์นที่เห็นแบบนั้นเขาก็อาสาไปหานิ้วของพอนเพื่อจะเอากลับมาและเอาไปให้หมอต่อได้ แต่ว่าจอห์นนั้นก็เก็บมาไม่ครบนะครับ และพอตำรวจมาถึงตอนนั้นก็มีรถขับเข้ามาชนรถของตำรวจจนระเบิด และคนร้ายก็ได้เข้ามา และคนร้ายคนนั้นก็คือร้อยตำรวจโทเลมอนเคิร์ตนะครับที่ได้ยักยอกเงินหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตังค์ตัวเอง ก่อนที่เคิร์ตนั้นจะเข้ามาต่อสู้กับพอน และตอนนี้ทั้งตำรวจและคนร้ายก็ได้ยิงต่อสู้กันอยู่ด้านนอก ซึ่งพอนก็พยายามใช้โซ่รัดคอเคิร์ตเอาไว้ ก่อนที่จอห์นจะตัดสินใจยิงไปใส่เคิร์ตแต่มันก็ไม่โดนนะครับ และเขาก็ดันยิงไปโดนระเบิด จนทำให้เกิดการระเบิด และเกิดไฟไหม้ขึ้น จอห์นและพอนได้เห็นแบบนั้น พวกเขาเลยขับรถหนีออกมา ส่วนเคิร์ตที่ออกมาได้ เขาก็กำลังจะลุกหนีไป แต่ตอนนั้นก็มีปืนมาจ่อที่หัวเขาไว้ ซึ่งนั่นก็คือลินซีแต่เธอเนี่ยก็เป็นพวกเดียวกับเคิร์ตและก็ได้ให้ปืนเคิร์ตไป ก่อนที่เคิร์ตนั้นจะเอาปืนมาจ่อที่จอห์นและจัดการยิงจอห์นทิ้ง แต่พอนก็ได้กระโดดเข้ามาช่วย เลยทำให้กระสุนนั้นไปโดนแขนแทนนะครับ และตอนนั้นก็มีกระสุนจากไหนไม่รู้ ยิงเข้าไปที่หัวของเคิร์ตจนตาย แต่ที่จริงแล้วกระสุนที่ยิงมานั้น มันไม่ได้ยิงมาจากไหนนะครับ แต่ว่ามันเด้งกลับมาจากแขนของจอห์นเรียกได้ว่าการผ่าตัดทุกครั้งที่ผ่านมา มันได้ช่วยชีวิตเขาไว้ ก่อนที่เอวาจะวิ่งและกระโดดเข้าไปใส่ลินซี่และจับเธอไว้ หลังจากทุกอย่างคลี่คลายลงแล้ว จอห์นและพอนก็เดินไปหานิ้วก้อยของพอนต่อนะครับ และสักพักคาเรนก็เข้ามาคุยกับจอห์นและเธอก็บอกว่าเธอชอบงานนี้ของจอห์นมาก ซึ่งจอห์นก็บอกกลับไปนะครับว่าเขานั้นก็ชอบคาเรนเหมือนกัน เธอเลยถามจอห์นมาว่าให้เธอนั่งรถพยาบาลไปด้วยดีไหม แต่จอห์นก็ตอบว่าไม่ดีกว่า และยังบอกอีกว่าเธอมันเลว ซึ่งผมก็คิดว่าจอห์นเนี่ยน่าจะรู้เรื่องหนุ่มคนนั้นของคาเรนแล้ว เลยทำให้เขาไม่พอใจที่คาเรนมีหนุ่มใหม่ และไม่เคยสนใจเขาเลย และตอนที่จอห์นกำลังจะโดนยกขึ้นรถพยาบาล เอวาก็เดินมาถามจอห์นว่าเป็นอะไรมากไหม ก่อนที่จอห์นนั้นจะชวนเอวาขึ้นรถไปด้วย ซึ่งเธอก็ขึ้นรถมากับพวกเขานะครับ และตอนที่อยู่บนรถจอห์นก็ได้ขอโทษเอวาไป ซึ่งเอวาเองก็ได้ขอโทษเรื่องที่พูดถึงเมียจอนด้วยเช่นกัน และเอวาก็ถามจอนไปอีกว่าผายปอดหน่อยไหม ซึ่งจอนก็ตกลงนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้จูบกัน ซึ่งพอนกับเจ้าหน้าที่คนอื่นเนี่ยก็ต่างมองพวกเขาและคุยกันเบาๆ จอนเลยหันไปบอกพอนว่าให้พูดภาษาสเปน เขาจะได้ฟังไม่รู้เรื่อง และเขาก็ได้หันไปจูบกับเอวาต่อ ก่อนที่เรื่องราววุ่นๆทั้งหมดในหนังเรื่องนี้จะได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ โดยเรื่องราวในหนังเรื่องนี้นั้นเคิร์ตก็เป็นคนยักยอกเงินไปนะครับ แต่ไม่ว่าจะเก่งยังไง แต่ถ้าเกิดไม่มีดวง ไม่ว่าจะยิงคนอื่นตาย สุดท้ายกระสุนก็กลับเข้ามาฆ่าตัวเองได้อยู่ดี โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 6 คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes อีก 19% และถ้าเกิดใครที่ชอบการสปอยของพวกเรา ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อก้าวไปสู่แสนซับด้วยกันนะครับ